สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มีรถปลดป้ายสภาพดีพร้อมใช้งานมาแนะนำกันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis ปี 2004 นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา คันนี้ใช้น้ำมันล้วนนะครับ ตัวถังเดิมบางไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำ สีอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ มีด่างๆบ้าง เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ 1ZZ 1,800 ซีซี ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ภายในสะอาดนะครับ เบาะหนังสีดำมีแตกขาดบ้าง คอนโซลยังดีไม่มีแตกหัก พวงมาลัย power แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ ภาษีปี 64 นะครับ ชุดโอนครบ รถคันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 30,000 บาทนะครับ ท่านสามารถไปดูรถไปทดลองขับได้ที่อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ รถคันนี้ก็สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ตำหนิก็จะมีกระจกหน้าร้าวกับสีไม่ค่อยสวย ช่วงล่างดีเลี้ยวไม่ดังนะครับ ใส่ล้อแม็กสวยๆมายางยังดีสี่เส้น แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ